ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ นี่ คุณนัทจะขอฝนแต่งงานเลยเหรอคะ
ผมอยากทำงานที่นี่ แต่ผมเบื่อคนที่นี่มากกว่า
ทำอะไรอะฟาง
ฟางกำลังหาซื้อของให้แฟนอ่ะพี่ฝน
ซื้อให้เขาทำไม เป็นผู้หญิงสายเปย์เลยไง
แหมพี่ฝน คนเป็นแฟนกันซื้อของให้กันไม่ได้หรอ
ก็ต้องให้เขาซื้อให้สิยะ จะมีแฟนทั้งทีอ่ะ ก็หาให้มันรวยๆกว่าหน่อย จนกับจนยิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งจนนะเธอ
พี่ฝนอยากได้แบบไหนก็หาเอาเองสิ ไม่ต้องมายุ่งกับแฟนฟางหรอก
นี่ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ ฉันเป็นพี่สาวเธอนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าการมีแฟนดีๆรวยๆเนี่ย มันดียังไง
สวย สาธุ ฟางนะภาวนาให้มีคนมาจีบพี่ฝนเร็วๆเลย เขาจะได้เลิกยุ่งกับคู่เราสักทีอ่ะ
ก็ที่พี่ฝนเขาเป็นห่วงฟาง ก็เพราะว่าฟางเป็นน้องสาวคนเดียวของเขาไงล่ะ
จะห่วงยังไงฟางไม่รู้แหละ แต่พี่ฝนเขาชอบมาว่าเวลาฟางทำอะไรให้นนท์อ่ะ ฟางไม่ชอบอ่ะ เบื่อ
อืม จริงๆแล้วอ่ะ ฟางไม่ต้องทำอะไรให้นนท์เลยก็ได้ พี่ฝนเขาจะได้ไม่ต้องมาบ่นเอาอ่ะ
ไม่ต้องมาห้ามฟางเลยนนท์เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยก็อีแค่ทำขนมมาให้ ซื้อของใช้ให้ ถ้าพี่ฝนเขาจะบ่นอ่ะ ก็ช่างเขาเถอะ นนท์เองก็เคยทำอะไรให้ฟางมาตั้งเยอะ ฟางพลาดเองแหละ ที่ไม่ได้เอาไปอวดเขาอ่ะ
ถ้างั้น เราก็รักกันเงียบๆอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
หรือว่าต้องไปบ่นที่วัดไหน
คิดได้ไงเนี่ย
ก็อยากให้เขามีแฟนเร็วๆอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณ
ฝนค่ะ
นี่คุณฝนครับ เป็นหัวหน้าแผนก ส่วนรายละเอียดงานทั้งหมด คุณฝนจะอธิบายคุณนัทอีกทีนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ มีอะไรเนี่ยแนะนำผมได้ ถือว่าผมเป็นพนักงานใหม่ที่นี่ครับ
ค่ะ เฮ้ย ผู้ชายอะไรอ่ะมือนุ่ม
นี่ แถมยังโสดด้วยนะเว้ย เมื่อกี้พี่เห็นนะ สายตาคุณนัทที่มองแกอะบอกเลยว่ามีใจอะ
อุ้ยบ้าพี่เค มีจงมีใจอะไรกันเราเพิ่งเจอกันวันแรก
อะแล้วแกหน้าแดงทำไม ตัวแดงด้วย อุ๊ยคอก็แดง
จริงเหรอ
เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ย
เจ็บอ่ะ
เนี่ยแหละนะ ความรักทำให้คนตาบอด
พี่เค หัวแตกไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย หัวโนเลยอะ
จริงเหรอ อ้าวฟาง วันนี้ไม่ไปไหนหรอ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวนนท์มาที่บ้านก็ว่าจะทำอะไรกินกันอะ
แกนี่ยังไงพาแฟนมากินข้าวที่บ้านเราก็ต้องทำต้องล้างอีก เนี่ยถ้าแกหาแฟนรวยๆได้นะป่านเนี้ยจะไปกินข้าวโรงแรมหรูๆเขาก็พาแกไปได้
สวัสดีครับพี่ฝน
อืม
มีของมาส่งครับ วนกลับมา
ของแกหรือเปล่าฟาง ส่งผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ยวุ่นวายจริงๆเลย
มีการหรือเปล่าพี่ฝน
เออมี ขอบคุณสำหรับการสอนงานให้ผมนะครับ จากคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณฝน
เอกสารค่ะ
ผมดีใจจังเลยอะ ที่มีเพื่อนร่วมงานดีๆ คอยสอนงานให้กับผม
อันแน่ มีผู้ชายส่งดอกไม้มาให้ซะด้วย
เขาแค่ส่งมาขอบคุณอยากที่พี่ช่วยสอนงานเขา
ผู้ชายอ่ะ ถ้าเขาไม่มีใจอ่ะเขาไม่ส่งดอกไม้ให้หรอกครับ
จริงเหรอนนท์
จริงสิครับถ้าเขาอยากจะขอบคุณพี่อ่ะเขาขอบคุณที่บริษัทก็ได้แต่เนี่ยส่งดอกไม้มาเป็นสัญญาณแบบเนี้ยแปลว่าเขาชอบพี่ฝนนะ
ผมอยากรู้ว่าดอกไม้สวยถูกใจคุณฝนไหม เย็นนี้อยากชวนดินเนอร์ แล้วมาให้คำตอบผมได้ไหม บ้าบอที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย ทันแน่
ฉันไปก่อนนะ
จ้า นนท์ นี่พี่ฝนเขาจะมีแฟนจริงๆแล้วเหรอ
ก็คงอย่างนั้นแหละมั้ง
แสดงว่าที่ฟางไปบนไว้น่ะได้ผลน่ะ <laughs> ไปบนขอแฟนเพิ่มอีกคนดีไหม
เดี๋ยวโดน
ล้อเล่น
ผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยอะ ว่าผมจะได้เจอนางในฝันผมจริงๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมชอบผู้หญิงที่เก่ง ตัวบางๆหน้าไทยๆแบบคุณฝน ดูน่าทะนุถนอมจริงๆเลยครับ เชิญนั่งครับ
ค่ะ
ผมว่า จริงๆเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ อีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่อยากเสียเวลามองหาใครแล้วอะ ถ้าคุณฝนไม่รังเกียจ ผมขอจองคุณฝนไว้ได้ไหมครับ
นี่ คุณนัทจะขอฝนแต่งงานเลยเหรอคะ
เพชรเม็ดนี้เนี่ย ขอคุณฝนแต่งงานไม่ได้หรอครับ นี่ผมให้ขอเป็นแฟน คุณฝนจะโอเคไหมครับ
เฮ้ย แค่ขอเป็นแฟนให้แหวนเพชรเลยเหรอเนี่ย ไอ้ฝนเอ้ย แกเจอผู้ชายในฝันแล้ว ฝนโอเคค่ะคุณนัท
โห
ไงยะ ที่นี้เชื่อหรือยังว่าการมีแฟนรวยกว่ามันดีขนาดไหน นี่แค่เดทวันแรกนะเนี่ย
แฟนพี่ฝนเขาดีจังเลยอ่ะ ถ้าให้ฟางเดานะ ราคาคงจะหลายหมื่นนะเนี่ย
มูลค่าความรักของพี่อ่ะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนจ้ะ เขาบอกว่าที่บ้านเขาอ่ะมีทองเก่าอีกเยอะเลยนะ แล้วเขาก็จะเอามาให้พี่ โอ้ยฉันนี่ทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยถึงได้โชคดีขนาดนี้
อืมนี่เขาทุ่มให้พี่ขนาดเนี้ยพี่ต้องยอมจ่ายอะไรให้เขาบ้างแล้วนะ
รู้แล้วอยากดินเนอร์พี่ก็จ่ายไปตั้งสามพันแต่ก็คุ้มนะกับค่าแหวน คุณนัททำไมไปทำงานที่อื่นไม่บอกฝน
ผมก็กล่าวว่าจะบอกคุณวันนี้
แต่ที่ฝนรู้คือคุณเป็นคนขอย้ายเองทำไมล่ะคะไม่อยากทำงานที่นี่แล้วหรอ
ผมอยากทำงานที่นี่ แต่ผมเบื่อคนที่นี่มากกว่า
คุณหมายถึงใครอ่ะฝนงั้นเหรอ
Yes ตั้งแต่เราคบกันเนี่ย วันๆคุณมีแต่เรื่อง ให้ผมต้องเสียเงิน อยากได้โน่นอยากได้นี่ไม่รู้จักพอเลยอ่ะ
แต่คุณก็ไม่ได้ให้ทุกอย่างที่ฉันขอนี่ อ๋อ นี่พูดอย่างนี้หมายความว่าจะเลิกใช่ไหม
แล้วแต่จะคิด
เลิกก็ได้แต่บอกไว้ก่อนนะว่าของที่คุณให้ฉันฉันไม่คืนลูกผู้ชายนะเวลาเลิกกันเขาไม่ทวงคืนหรอก มันพูดอย่างกับพี่ไปเป่าโลกมันอะไอ้บ้าถ้ามันไม่ให้อะแล้วพี่จะไปปล้นมันได้ยังไงอะ
แล้วนี่พี่จะไม่คืนของเขาจริงๆเหรอ
คือให้โง่เหรอฟางของที่พี่ได้มามูลค่าตั้งเกือบล้าน สมน้ำหน้ามันพี่จะเอาของไปขายให้หมด นนท์พาพี่ไปหน่อยพี่จะเอาของไปขายให้หมดเลย
ครับพี่ พี่ว่าฟาง ต้องช่วยปลอบพี่ฝนหน่อยแล้วล่ะ เขาร้องไห้แบบนี้มาตั้งแต่ที่ร้านจนถึงที่บ้านเลยอะแล้วก็ร้องยังไม่หยุดด้วยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ของทั้งหมดที่เขาได้มาสิ เป็นของปลอมหมดเลย
ฮะ ของปลอม
ไอ้บ้าเอ้ย แกหลอกฉันอะไอ้นัทไอ้บ้า ไอ้เลวไอ้ชั่ว